สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้รับชมทันข่าวช่วงสุดท้าย 16 นาฬิกากับผมเนสวรัญชัยชูประเสริฐสุขกันสักครู่ครับกระทรวงการคลังตัดสิทธิ์ 230,000 คนที่ไม่ใช้จ่ายครั้งแรกสำหรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสพร้อมนำสิทธิ์ไปเปิดลงทะเบียนเฟส 2 รอบเก็บตก นายรวรนแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสหลังจากเปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์รวมทั้งสิ้น 20 ล้านสิทธิ์โดยมีประชาชนใช้สิทธิ์จากโครงการจำนวน 19,760,269 สิทธิ์จากทั้งหมด 20 ล้านสิทธิ์ดังนั้นจะเหลือผู้ที่ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสภายในระยะเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 จำนวน 239,731 คนซึ่งประชาชนกลุ่มนี้ครับจะถูกตัดสิทธิ์โดยสิทธิ์จะถูกนำไปเปิดให้ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 ซึ่งผู้ใช้สิทธิ์ไม่ทันก็สามารถมาลงทะเบียนใหม่ได้โดยหลักการคนละครึ่ง plus เฟสที่ 2 นี้จะเปิดให้ผู้ที่ตกหล่นจากโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟสแรกก่อนส่วนวงเงินการใช้จ่ายคาดว่าจะไม่ต่างจากเฟสแรกและสำหรับข้อมูลร้านค้าและการใช้จ่ายโครงการคนละครึ่ง plus ณ วันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการ 93,480 ร้านค้ายอดรวมการใช้จ่ายร้านปกติ 31,350 ล้านบาทและร้านผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์มจำนวน 486 ล้านบาทครับ กำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่ 2 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและส่วนราชการตำรวจภูธรภาค 3 ร่วมกับประชาชนในพื้นที่พร้อมใจกันบริจาคโลหิตแก่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยและโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาณศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราชทั้งนี้เพื่อเป็นโลหิตสำรองในการช่วยเหลือผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและโรงพยาบาลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย ซึ่งภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 5 จังหวัดนครราชสีมาครับยังคงขาดแคลนโลหิตในทุกกรุ๊ปในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาปริมาณการใช้โลหิตมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งทางโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาจะต้องใช้โลหิตเดือนละประมาณ 12,000 ยูนิตจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้ที่มีสุขภาพดีมาร่วมทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตได้ที่จุดรับบริจาคโลหิตใกล้บ้านครับ
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียวเข้มข้นเข้าเนื้อเพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
และทั้งหมดนี้คือทันข่าวสำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามเวลา 18 นาฬิการับชมข่าวเด่นทันสถานการณ์ทางททบ5กดเลข 5 สำหรับวันนี้ผมเนส วรัญชัยชูประเสริฐสุขและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ